309ก็ซื้อไว้จนลืมเนาะซื้อจนว่า
อา
ได้หลายปานใดพากันเว้ากันโอ
309ได้จักบาทซื้อไว้ตั้งแต่วันที่ 7ครับเลขของเมียมันฝันได้เริ่มแรกว่าสิซื้อมันเป็นเลขลาวดอกขอเลขลาวแต่มันฝันว่าไอ้ปูเอากุ้งตายมาให้สามตัว
้ ได้ทั้งสามตัวน่ะ อืม
อืม
ก็เลย FC ก็เลยว่า
ศูนย์เก้าได้เท่าไหร่
09นี้ได้วางแสนนี่นะครับ
อู้พากันว่าเบลก็จับได้พอดีล่ะมีหมู่เถือกกันมาพากันซื้อมึงดูเลขออก
แม่นครับ
ค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ FC วันนี้นะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปติดตามตัวเลขแนวทางนะคะของแอดก้าพารวยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะแอดก้าก็ได้เอ่อ309 นะคะ FC เข้า 3 ตัวตรงๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปตามนะคะว่า แอดก้าได้ตัวเลขหรือยังนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ใครที่เป็น FC ของแอดก้านะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาติดตามนะคะดูในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยด้วยนะคะ ส่วนตัวเลขของเออพระธุดงค์ลึกลับนะคะ เจ๊ตังก็ได้ข่าวมาแล้วนะคะว่าเอ่อพระธุดงค์ลึกลับนะคะ ท่านฝันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะติดตามตัวเลขมาฝาก FC นะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมในคลิปนี้กันเลยนะคะ FC ว่าแอดกาได้ตัวเลขหรือยังและได้ตัวไหนนะคะ
อ๋อแอกกาหมานคักแมันวะ
หมานอยู่ครับงวดที่แล้ว
อ้ายก็เว้า
อืม
ตัวเดียว
คักกับฟันคักฟันแน่เนาะสามคืนติ
ซื้อตัวซื้อตัวเดียวโคโลเล่นงวดก่อน
เครื่องล้านเนาะ เครื่องล้านเนาะ ถูกทั้ง 3 ตัว 2 ตัว
ครับ
สามตัวก็ถือกสามศูนย์เก้า
สามตัวก็ถือถือจนลืมสามตัว
อืม
เป็นเลขของเมียเมียฝันว่าปู่เอากุ้งตายมาให้สามตัว
อ่ะ
FC ก็เลยคุยกันว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อรัฐบาลทิมไว้แน่ก็เลยว่าก็เลยว่ากันซื้อไว้
ค่ะ
ซื้อไว้ตั้งแต่วันที่หกที่เจ็ด
ได้เลย
ครับซื้อไว้จนลืม
อืม ถูกจนลืม
ครับ เงินเข้าบัญชีแล้วค่อยไปเบิ่งค่อยรู้จัก
ปาดโธ่
ค่อยรู้จักว่าเจ้าของถูกเลขครับแต่ศูนย์เก้านี่ก็ได้หลายอยู่ครับศูนย์เก้า
อืม
อืมเขา
ว่าว่าเน้นครับศูนย์เก้าเอาตัวเดียวเลย
ฟัน
เพิ่นก็คืออยากให้ได้พู้นเนาะ มาให้ฝันอยู่สามคืน
สามคืน
สามคืน
ฝันแต่เรื่องเก่า ฝัน อั่น
ได้แต่กุ้งยำแต่กุ้งตายอยู่นั่นล่ะ
ได้แต่กุ้ง อืม
กุ้งกับบ่แม่นบ่แม่นกุ้งเป็นเตี้ย
แม่น
นั่นน่ะก็ยังถามว่าบ่แม่นกุ้งเน่าตัวบ่บ่แม่นกุ้งเน่ามันเป็นกุ้งตายเด้
มันเป็นกุ้งตาย
กุ้งเน่ามันสิเป็น 91
อ่าบ่กล้ามันก็ว่าอั่น
เออ
มันจะเป็นมันเป็นกุ้งตายมันจะเป็นเก้าศูนย์
ครับ ก็คือกุ้งตายกุ้งสุกนี่นะครับมันบ่เน่าบ่หยังตัวงามๆแต่เอาขึ้นมา
เออ
ยกขึ้นจั่งสามเที่ยเนาะกุ้งตายแต่ที่สี่มันได้กุ้งเป็นมันก็ให้คักอยู่แต่
เป็นกุ้งตายสามเทียมกับสามศูนย์เก้าอยู่แล้วเนาะกะ
แม่นครับ
แต่ที่สี่มันเป็นกุ้งเป็นเนาะ
แม่นครับเที่ยที่สี่มันเป็นกุ้งเป็น
อา เออ โอ้
ก็เลย
โอ้ยกันเลขออกละตีแม่นเถอะ
เก่งอีหลี
แม่นตีคักอีหลีว่า
เมื่อไรกันสอบผ่านเบิดคันเลขออกเนาะ
แม่น
เอามันมันปองเลยตัว
พี่น้อง
ครับ แต่09นี่เอาคักอยู่เพราะว่า
แต่ว่าจังไดเพิ่นก็ถือ
คือว่าแม่นล่ะตัวเดียวเลยครับ
อืม
ค่ะว่ากายยังว่า อุ้ยบ้าน เดี๋ยวบ้านจับปิงปองอยู่บ้านไอ้ไข่ก็ได้ตัวนี้บ้านเลขที่ก็ตัวนี้ทะเบียนรถก็ตัวนี้
แม่น
พอดีสิมีหมู่ถือกว่าซั่นแอดกาว่า
ได้หมู่ถูกหลายแล้วก็เลยว่า
อือ
เอาไปมาเลยถูกผู้เดียวบัดนี้
เลข ตรงกันหลายหมองเนาะ
อ่ะ
แล่นนำเลขผู้อื่นพู้น
ครับ
ลืมเลขเจ้าของ
อ่ะ FC เลยว่าแอดไปตามแอดกาให้อีกแน่
ครับ
เพิ่นบอกมาแตหลายมื้อแล้วล่ะ
ครับ ต่องวด ต่องวดก็ฝันเลยครับ
โอ้ได้ต่อหัวเลย
ต่อแม่นครับ ต่องวดนี่ฝันว่าได้ไปกับลูกชาย
ค่ะ
ครับไปเล่นวัดนี่ล่ะ ไปสองคน จับมือจูงแขนกันไปเล่น บัดนี้อยู่ดีดีมันมีควันครับ ควันมันนำนำนำมาก็เลยพากันเบิ่งครับ หันกลับไปเพิ่นไอ้ฌาปนกิจศพ แต่ควันออกหน้าประตูเลยควัน
ค่ะ
ควันทั่งทั่งทั่งออกมา ก็เลยจับแขนลูกแล่น
ค่ะ
แล่นปกติจะเป็นทางเรียบๆอันนี้มันเป็นทางขึ้นลง
ทางเป็นคลื่นบ่
แม่นครับทางเป็นขึ้นแล่นขึ้นแล่นลง
อ๋อ
ก็เลยหันหันตั้งใจหันกลับไปเบิ่งอีก เขาเลยจูงศพออกมาศพที่เผาแล้ว
อืม
เข็นออกมาครับเข็นออกมาเสร็จก็เลยพากันไปเบิ่งกับลูกย่างไปเบิ่งมันสงสัยอะนะคนถูกเผาจั่งใดคือคือยังดีดีอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้
อืมค่ะ อืม
อืม
ย่างไปใกล้ถึงรู้สึกว่าน้ำมันออกจากปากคนตายออกจากปาก
ค่ะ
อืม
ผมก็เลยไปจับเบิ่งเอ้าคนดีดีอยู่บ่ทันได้ตายคือเผาก็เลยว่าจั่งซี้ครับ
คนเป็นตัวนี้ว่าติ
แม่นครับก็เลยจับเพิ่นเพิ่นก็เลยฟื้น
ค่ะ
ว่าบ่คักก็เลยเอิ้นพระเอิ้นไอ้อิหยังก็ญาติเพิ่นมาเบิ่งนำก็ฟื้น
เพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้
ฟื้นเลยครับ
อ๋อ เพิ่นก็ว่าบ่
อืม
แม่นครับแม่นครับ
ทันได้ตาย
แต่ที่จริงแล้วมันเผาแล้วนะน่าน่าสิตายแล้วแต่หนูออกมาจั่งฟื้น
อืม ตายแล้วฟื้น
ครับตายแล้วฟื้น
ฝัน ฝันแปลกเนาะ
บัดผมเลยไปเปิดผ้าเบิ่งคนน่ะมีแค่ส่วนส่วนบน
นี่เครื่องหนึง
ส่วนล่างบ่มี
อืม
ครับ
ท่อนล่างหายท่อนบนยังอยู่
แม่นครับ แต่คนนี่บ่ตาย
มันสิเป็นบน
ยังคุยกันดีดี
บ่
มันสิเป็น
อ่
อ๋
แม่นบ่แม่
า
อเลขบน
อาๆ อาจจะมาบน
อา แม่น
แต่ตามลัทธิที่ว่าฝันเห็นน้องข้าวปั้นไปกับน้องข้าวปั้นนี่มันสิออก51
อืม
อืม
ครับ แต่มื้อนั้นได้อยู่ได้อยู่สองสามเทื่อแล้ว
อืม
โอ้เพิ่นเอาไปไล่วันก่อน
อา
แม่นครับ FC ก็ได้กันตรงๆเลยสามรอบพู้นนะ
โอ้
ผมก็แปลไว้คืนแรกก็ได้251ครับ
แปลไว้เรียบร้อย
แม่นครับ251แต่เน้นไว้51
เป็นสามตัวบนเนาะเพราะว่าเป็นท่อนบนนะเพิ่น
แม่นครับสามตัวบน
แม่น
ว่า
ครับ
แม่น บนแล้วเนาะ
บัดนี้คืนที่สองคืนที่สองนี่ อธิษฐานก่อนนอนน่ะก็เลยว่าปู่คันมันแม่นอีหลีให้ลูกหลานฝันเกี่ยวแหน่เลยว่าเพิ่นมาเขียนให้
ค่ะ
เขียนให้เป็นโต
เพิ่นมาเขียนให้เป็นโตเลย เขียนตรงกลางเพิ่นเขียน51ก่อน แต่มันอยู่ตรงกลาง
อืม
สมมุติจะให้เบิ่งเลยเนาะ
เขียนให้เป็นตัวเลยบ่ค่ะ
แม่น อันนี้คือคือเพิ่นเขียน51เพิ่นเขียนก่อน แต่เพิ่นเขียนให้ตรงกลาง
โอ
51 แล้วมาเขียน52ข้างบน
้
แล้วมาเขียน50แต่50บ่ค่อยชัด แต่51 52นี่ชัดอยู่
หาหนึ่งนี่เขียนไว้ก่อนหมู่
เพิ่นเขียนให้แบบนี้เลย
แม่นครับปกติคนเรามันสิเขียนเขียนบนลงล่าง
อืม
อัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้เขียนตรงกลางแล้วก็ขึ้นบนแล้วก็เขียนลงล่าง
อืม จ้ะ
อืม
แล้วแปลก็เลยถามว่าปู่คือเขียนจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดล่ะคุยกัน
อืม
เพิ่นก็เลยว่า เหมือนที่ว่าเว้าเอาง่ายง่ายเราก็คือว่าคันตัวนี้มันบ่ได้ ซื้อสองตัว
อื
บนกับล่างเลยว่าจั่งซี้
ม
อืม
ก็เลยว่าเอ้าบ่แม่นเพิ่นมาบอก บอกเผื่อไว้บ่ก็เลยว่าจั่งซี้
หมายความว่าเพิ่นสิกันไว้ให้แต่ว่าเพิ่นเน้นหาหนึ่ง
แม่นครับผม
ขึ้นบน
อัน51นี่คือผมเน้นไว้เพราะว่าฝันเห็นน้องข้าวปั้นยามใดมันสิออก 51ครับสิออก51เลยครับซื้อปุ๊บก็ถูกเลย51
ค่ะ อืม
บัดนี้ หลังจากที่ไปซื้อ ผมไปซื้อมา FC ก็โทรถามหลายหลายว่าซื้อไปลักซื้อตัวใดมา
ค่ะ
ผมก็ซื้อมาแค่สองชุดก็คือ52กับ51ครับ ก็มาฝันว่าได้กินกับน้องข้าวปั้นพ่อป้อนลูกลูกป้อนพ่อต่างคนต่างป้อนกัน
อืม ค่ะ
ผมว่าแม่นแล้วล่ะสองตัวนี้ล่ะ
ได้กินนี่คือเขาแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
อืม
สองตัวนี่ล่ะ52กับ51
ค่ะ
เอาแอดกาว่าเขาแล้วเด้อพี่น้อง
คัน คันว่าสิเอาตัวเดียว เดี๋ยวรอใกล้มื้ออีกก่อนให้ผมฝันอีก
อืม
หลังจากที่ฝันได้กินกับน้องข้าวปั้นก็บ่ทันได้ฝันครับ
ก็จะเป็นรออีกโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับผม ให้ฝันอีกจักเทื่ออีกจักเทื่อหนึ่งครับก็สิมีตัวเดียว
ค่ะ
อีกเทื่อหนึ่งมื้อใดน้อนี่
ครับสิเอาตัวเดียว อันนี้บ่ทันได้แน่ใจ ครับเดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมโทรหา
ใกล้ๆมื้อนะคะเนาะ
ครับ เดี๋ยวผมโทรหา
นะคะ
เดี๋ยวเราก็ติดตามไปเรื่อยๆเนาะแอดกาคะแนนอยากได้เม็ดเดียวก็ต้องรอให้แอดกาฝันอย่างคือจังงวดคือจังหนึ่งเก้าศูนย์แอดกากันเน้นให้ศูนย์เก้าเนาะ
แม่นครับ ครับ ครับผม เพราะอันนั้นก็ฝันคักอยู่ฝันได้แต่กุ้ง กุ้งตายสามคืน แต่ถัดลงมาก็มาฝันว่าได้ลงน้ำลงน้ำ
อืม
เอ้าผมก็เลยว่าเฮ้ยมันยืนเก้าแล้วลงน้ำก็เลยเอาศูนย์ใส่เลย เพราะว่าถ้าผมฝันลงน้ำนี่มันสิเป็นศูนย์
แม่นกา
อืม
ครับสิ
ว่า
ตามลัทธิตัวเองแม่นบ่ค่ะ
บ่เป็นหนึ่ง แม่นครับซื้อเลยซื้อศูนย์เลยเลยว่าไปเน้นให้พศก็เก้ากับศูนย์นี่มาแท้เลยผมเลยว่ามานำกันเลย
อืมมั่นใจเลยตัวเดียว
ครับเลขวิ่งก็เทิงเลขวิ่งก็เทิงเก้าเทิงศูนย์เลขจับคู่ให้ก็อีกเก้าศูนย์
วิ่งก็ได้จับคู่กับเขา
ศูนย์เก้าตัวเดียว ครับก็ขอให้เข้าอีกวันนี้ก็ให้ได้อีก
ให้ได้นำในเด้อแอดกานะคะ
ครับผม
เดินทางมาไกลนะคะ พี่น้องผู้ใดที่เป็น FC ของแอดกานะคะ
ให้ได้นำกัน
อย่าลืมติดตาม
ครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่มาถ่ายทำนะครับ ทุกๆช่อง
ทีมงานเนาะ
นะครับผม
นะคะ
ได้จังได้พักบ่เนาะยัดกา
คนละ คนละหนึ่งไลก์หนึ่งแชร์นะครับผม
เพิ่นย้านบ่ได้หลายเพิ่นให้ย้ำให้สามคืนเลย
ครับ
ค่ะวันนี้ก็มาให้อีกแล้วเนาะค่ะ
วันนี้ก็ขอให้ FC มันมานำแอดกานะคะ
จน
พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งตัวเลขท้ายคลิป
จนฮอดมื้อเลขออกก็ย่างมา ไอ้เว้ากับปู่อยู่หลังบ้าน
ไว้ ว่า
ย่างอ้อมปู่เอ้ยลูกหลาน
อืม
ไป มีมีแม่ๆเพิ่นมาถามก็เลยว่าจั่งซี้ผมก็เลยให้เพิ่นไป09ตัวเดียวเด้อปู่อย่าให้ผมอายคนเด้อเลยว่าจั่งซี้ล่ะย่างคุยนำเพิ่นอย่า
ค่ะ บอกปู
ย่างไปหาปู
เฮ็ดให้ลูกให้หลานอายคนเด้อก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อ๋อมืออันมือเลขออกแมันบ่
แม่นครับผม
แอดการ์นี่คือไปบอกไปครอบปู
ครับ
บอกไว้จะได้ก็ค่ะ
ก็บอกว่าปู่อย่าให้ลูกให้หลานอายคนเด้อลูกหลานไปบอกคักเด้09ก็เลยว่าจั่งซี้ตัวเดียวเด้อปู่ก็เลยว่าจั่งซี้
บอกตัวเดียวเม็ดเดียวเลย
ครับ นั่นล่ะ
เลขออกไปจะได้บัดนี้
ก็เลย 09 จนว่าจนว่าเกือบได้เป่ากันพู้น
ประกาศผลออกมา
ครับ จนว่าเฮ็ดคลิปบ่ได้ยังว่ายังสั่นอยู่
ดีใจเนาะ
ดีใจเนาะ
ครับจนจนว่าค่ำ
ขนลุกเนาะค่ะเนาะ
อืม
ครับ
เฮากับขนลุกได้นี่ผู้ทายนี่ขนาด
เอา
ครับ
เพิ่นเว้าซำนี่ข่อยยังขนลุกแหม
พอเลขออกก็คิดพ่อหน้ากล้าเลย
เนาะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเน้นอีหลีเพิ่นย้ำอีหลีผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็จะรู้ว่ากล้าเน้นย้ำศูนย์เก้า
ครับ ตัวเดียวเลย
มันสิเว้าตัวอื่นมากก็คือศูนย์เก้าเก้าศูนย์นั่นเลย
ครับ
เอาสู้ตัวเลข
อ่ะเอาตัวเลขท้ายคลิป
ตัวเลขเอาเอาของพี่เขียน
อันนี้แหละมันก็ชัดเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวดูโค้งสุดท้ายนะคะรอดูอีกทีจะเป็นโค้งสุดท้าย
แต่ว่าสองหนึ่งบ่ได้ตัดได้ FC
ครับ
แต่วันนี้เราลงให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นความฝันก่อนนะคะ
บ่ตัดดอกเห็นบ่หนึ่งศูนย์ยังบ่
ของของผมก็ตรงถึงบ่ตัดคือกันเดะ
FC
บ่ตัด
สอง
เอาแบบตัดนี่แหละค่ะ
ตัดวะ
อ๋อตัดอยู่ครับ
อันนี้ตัดเยอะเอาคือมีแปดศูนย์นำ
แปดศูนย์ดิ
อ๋อ80นี่
ไม่จะสิอักเอาบ่เอามา
เขียนไว้นำครับ
อืมมันสิตกเด้
อักเอา
ไอ้
มาแต่ใส่
ผู้เดียว
ที่ว่าน้ำออกปาก ผมแปลออกไว้ซื่อ
อ๋อ
อ๋อ
น้ำ
ปากก็เป็นแปดน้ำก็เป็นศูนย์
กันไว้
โอ
ย้านเพิ่นเป็นปริศนาก็เลยลองเขียนไว้
้
อ่าดักไว้ดักไว้
อันนี้คือเป็นอีกตัวแปรหนึ่งนะคะเป็นสอง
สิอักเอาซะเนี่ยอย่าบ่
เกือบตัวนี้
ตัว
เบิ่ง
เพราะว่าตัวนั้นมันได้สามตัวบนแล้วเนาะแอดเนาะ
อยากไปแล้ว
ครับผมแต่ที่ตัวหลักๆก็คือ51
อยากไปแล้ว อืม
อืม แอดต่างคนลุกเลยพี่น้อง ขอโศกน้ำแอดกาเด้องวดนี้ FC
อยากได้เม็ดเดียวรอโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผม เดี๋ยวรอให้ฝันอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวหันมาที่ละกล่องนะคะ เดี๋ยวรอนะคะ ใจเย็นๆนะคะ
อืม
เอาเอาทีละกล้องนะครับผมเอา
ค่ะจัง ค่ะ
มีหลายกล้องนะคะ
ทีละกล้อง
FC ใจเย็นๆก่อนเด้อ
ผู้ใดใจเย็นแล้วสิถูกสามตัว
อืมเอาคอยกระใจเย็นนะ
สาธุเอาที่หลังงูก็ได้ดอก เจ๊ตังเอาที่หลัง
ไปก็ใจเย็นอยู่แอดกากะว่านั่นเด้อทะเบียนรถทะเบียนรถหันขี่ซื่อๆ
เออแมวแมว
บังเอิญอีหลีนะครับ
ค่ะ
อ่า
ที่ไป
กล้ากะว่า
จับไข่ก็ได้09บ้านเลขที่ก็ 09มาเห็นรถอีกก็09อีก
รถอีก
โอ้ยมีหมู่ถูกแล้วก็เลยว่า
บ่มีคือเก่า
นะคะเป็นตัวเลขนะคะ FC นะคะแคปหน้าจอนะคะของแอดก้านะคะ
ถือผู้เดียวคือเก่า
ในงวดหนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดสองห้าหนึ่งห้าสอง
คนที่บ่มีดวง
กล้าเพิ่นเชื่อมั่นในความฝัน
สองหนึ่งห้าศูนย์และแปดศูนย์นะคะ
จังเพิ่นบ่ลืมเลขเพิ่น
อืม
ค่ะ
เราต้องยึดมั่นเชื่อมั่นใน
อ๋อ
ครับ
ตัวเองด้วย อืม
อ่ะขอบคุณค่ะแอดก้า
ครับผม
ค่
วันนี้ขอให้
อ่ะ
ะ
โชคดีกันครับผม
อ่ะขอบคุณแอดการ์เนาะค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคลิปนี้นะคะ
วันนี้
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ